มาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ ในช่วงสงกรานต์ปีนี้นะคะ ถ้าออกเดินทางเร็วก็ต้องระวังฝนนะคะ แต่ถ้าเดินทางหลัง 12 เมษายนก็ยังเจออากาศร้อนนะคะ เลือกเอานะคะ ว่าจะไปเจอฝนหรือว่าจะเจออากาศร้อน ติดตามกับคุณจันทิมาศิลชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ำนี้พาคุณผู้ชมมาเจาะเกาะติดสภาพอากาศในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะได้เตรียมตัวรับผลกระทบจะได้น้อยลงนะคะ ใครที่มีแผนเดินทางในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ 10-11 เมษายนนะคะ ถ้าอยู่ในโซนตอนบนต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อน ฝนตกถนนลื่นขับขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะเพราะว่าวันนี้ยาวไปถึง 11 เมษายนนะคะ มวลอากาศเย็นจากจีนยังคงแผ่ปกคลุมอยู่ในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้อยู่ ขณะที่บ้านเรานะคะ มีอากาศร้อนเหลือเกินนะคะ และในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 เมษายนจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านจากเมียนมาเข้ามาปกคลุมอย่างพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะคะ เมื่ออากาศเย็นเข้ามาเจอกับอากาศร้อนที่อยู่ในบ้านเราก็จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนฝนลมแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าเกิดขึ้น พื้นที่เสี่ยงพรุ่งนี้นะคะ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในโซนของภาคเหนือค่ะ มีจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย ชัยภูมิ ภาคกลาง ระวังที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และที่ระยองค่ะ ในวันที่ 11 เมษายนนะคะ ขึ้นเหนือต้องระวังจะเจอพายุฤดูร้อนที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และที่ตาก หลังจากนั้นค่ะ อากาศจะเริ่มคลายความร้อนลงนะคะ ช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ 12-16 เมษายนนะคะ ยังคงมีเมฆมากเกิดขึ้น ฝนจะมีเกิดขึ้นได้บ้าง แต่บางพื้นที่เท่านั้นไม่มากเหมือนช่วงวันที่ 9-11 เมษายน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกยังมีได้เป็นบางพื้นที่ หลังวันที่ 16 เมษายนนะคะ อากาศจะเริ่มกลับมาร้อนอีกครั้งค่ะส่วนทางภาคใต้นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ เริ่มมีกำลังแรงขึ้นบ้างนะคะ ก็ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่มากเที่ยวได้ปกติเลย 10-30% ของพื้นที่ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้ อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคเหนือ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้อุณหภูมิสูงสุด 39-43 องศาเซลเซียส มีพายุฤดูร้อน 30% ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส คืนนี้ยังต้องระวังเรื่องของฝนลมแรงลูกเห็บตกต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้เกิดขึ้นได้ 40% ของพื้นที่ภาคกลางอุณหภูมิสูงสุด 38-42 องศาเซลเซียส มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 30% ของพื้นที่กรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 20% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียส มีฝนลมกระโชกแรงลูกเห็บตก 30% ของพื้นที่ ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส มีฝน 10% ของพื้นที่ ตกได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 10% ของพื้นที่ ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ฝุ่นละอองหมอกควันในโซนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ยังพบฝุ่นสะสมตัวค่อนข้างมาก ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนสะสมตัวเล็กน้อยค่ะ เรื่องสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่จันทิมาลาแล้วค่ะ